สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะ เราพบกันกับความรู้ที่จะได้รับในวันนี้ก็คือ การอ่านและการเขียนคำพื้นฐานนั่นเองค่ะ เราพบกันวันนี้เป็นตอนที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้ความรู้กับนักเรียนอีก 30 คำค่ะสำหรับคำพื้นฐานนะคะ ก็คือคำพื้นฐานคำที่ 661 ถึงคำที่ 690 ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เนื้อหาในบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันอีก 30 คำค่ะ ก็คือคำพื้นฐานคำที่ 661 ถึงคำที่ 690 ค่ะ เด็กๆก็จะได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนคำพื้นฐานกันต่อนะคะ แม่น้ำ อ่านว่า มอแอ แม่ ไม้เอกแม่ นออำนำ ไม้โทนำ แม่น้ำ แม่มด อ่านว่า มอแอ แม่ ไม้เอกแม่ มอโอดอมด แม่มด แม่เลี้ยง อ่านว่า มอแอ แม่ ไม้เอกแม่ ลอเอียงอเลียง ไม้โทเลี้ยง แม่เลี้ยง แมงมุม อ่านว่า มอแองอ แมง มออุมอมุม แมงมุม ไม้ขีด อ่านว่า มอไอไม้ ไม้โทไม้ ขออีดอขีด ไม้ขีด ยวดยาน อ่านว่า ยออัวดอยวด ยออานอยาน ยวดยาน ยาสระผม อ่านว่า ยออายา สอรออะสะ ผอโอมอผม ยาสระผม ยาสีฟัน อ่านว่า ยอ อายา สออีสี ฟออะนอฟัน ยาสีฟัน ยากจน อ่านว่า ยอ อากอยาก จอโอนอจน ยากจน ยางลบ อ่านว่า ยอ อางอ ยาง ลอโอบอลบ ยางลบ ยินดี อ่านว่า ยอ อิ นอ ยิน ดอ อี ดี ยินดี เยอะแยะ อ่านว่า ยอ เอเยอะ ยอ แอะ แยะ เยอะแยะ รดน้ำ อ่านว่า รอโอดอรด นออำนำ ไม้โทน้ำ รดน้ำ ร่มเงา อ่านว่า รอโอมอรม ไม้เอกร่ม งอเอาเงา ร่มเงา ร่มเย็น อ่านว่า รอโอมอรม ไม้เอกร่ม ยอเอนอเย็น ร่มเย็น รองเท้า อ่านว่า รอองอรอง ทอเอาเทา ไม้โทเท้า รองเท้า ร้องไห้ อ่านว่า รอองอรอง ไม้โทร้อง หอไอไหไม้โทให้ ร้องไห้ รังแก อ่านว่า รออะงอรัง กอแอแก รังแก รับจ้าง อ่านว่า รออะบอรับ จออางอจาง ไม้โทจ้าง รับจ้าง รับประทาน อ่านว่า รออะบอรับ ปอรออะประ ทออานอทาน รับประทาน ร่างกาย อ่านว่า รออางอราง ไม้เอกร่าง กอายอกาย ร่างกาย ร้านค้า อ่านว่า รออานอราน ไม้โทร้าน คออาคา ไม้โทค้า ร้านค้า รายงาน อ่านว่า รออายอราย งออานองาน รายงาน ร้ายแรง อ่านว่า รออายอราย ไม้โทร้าย รอแองอแรง ร้ายแรง รำวง อ่านว่า รออำรำ วออกงอวง รำวง รีดผ้า อ่านว่า รออีดอรีด ผออาผา ไม้โทผ้า รีดผ้า รู้จัก อ่านว่า รออูรู ไม้โทรู้ จออะกอจัก รู้จัก รู้สึก อ่านว่า รออูรู ไม้โทรู้ สออึกอสึก รู้สึก เรียบร้อย อ่านว่า รอเอียบอเรียบ รออยอรอย ไม้โทร้อย เรียบร้อย โรงเรียน อ่านว่า รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปนี้เราเรียนอีก 30 คำนะคะ ครูหวังว่าเด็กๆคงจะอ่านได้นะคะ 3 คลิปผ่านมาแล้วนะคะ รวมกับคลิปนี้เป็น 90 คำแล้ว เด็กๆต้องฝึกอ่าน ฝึกเขียนนะคะ ทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วจะทำให้เด็กๆนั้นอ่านได เขียนคล่อง คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆชั้นป.2 ของคุณครูทุกคนจะอ่านและเขียนคำพื้นฐานภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของเราได้ ครบหมดทุกคำค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ